สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณนิชาโพชัย ชื่อเล่นชื่อณิชานะคะ หนูสมัครไปเป็นคอร์ส Speed Up ค่ะ ช่วงแรก ๆ ที่ยังไม่ได้เรียนก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อม ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย พอได้เริ่มเรียนก็ได้รู้สึกว่าเข้าใจในบทเรียนมากขึ้น คุณครูเขาก็สอนได้ละเอียดค่ะ รู้สึกว่า friendly กับเด็กมาก เนื้อหาที่คุณครูสอนก็ได้เอาไปใช้ในห้องสอบเยอะมากค่ะ คนที่ทราบของ Together ก็คือคุณแม่ค่ะ ขึ้นป .6 แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจะเรียนอะไรดีเพื่อที่จะไปสอบเข้าม.1 แล้วจะทำให้มันติดไหมหรืออะไรอย่างนี้ คุณแม่ก็ search หาหลายที่แล้วก็ได้มาพบกับ Together ค่ะ ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นว่าแบบว่าเนื้อหาจะเป็นยังไง พอเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเข้าใจมากขึ้นค่ะ คณิตศาสตร์ก็เข้าใจขึ้นค่ะ เพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนหนูเป็นคนที่คณิตศาสตร์คืออ่อนมากๆ แล้วตอนที่ไปสอบ pre-test รู้สึกว่ามันยังไม่พร้อมแล้วเวลาเข้าไปทำข้อสอบก็ไม่มั่นใจในตัวเองอะค่ะว่าข้อนี้จะถูกหรือเปล่าแล้วข้อนี้จะตอบอะไร แต่พอเริ่มได้มาเรียนแล้วไปสอบจริง ๆ ก็มีความมั่นใจมากขึ้น แล้วข้อไหนที่ไม่ได้ก็มีเหมือนการตัด choice ได้ดีขึ้นค่ะ วันหนึ่งก็จะเรียนอย่างละ2ตอนค่ะ วิทย์กับคณิตก็สลับกันไป แล้วก็มันในคอร์สมันจะมีภาษาอังกฤษของครูพี่นางด้วย ก็วันเสาร์อาทิตย์ก็จะดูของครูพี่นาง แล้วก็วันธรรมดาดูของครูน้ำผู้วันค่ะ เรียนแล้วมันมีความมั่นใจขึ้นมาประมาณ 90% แต่ว่าถ้ามันไม่ได้เรียนก็เหลือแค่ 20 เพราะว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะตอนที่ยังไม่ได้เรียน โรงเรียนหนูวิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์จะเป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่ามันสามารถเอาไป apply ได้ในข้อสอบพอมันเป็นภาษาอังกฤษแล้วภาษาไทยอ่ะคือเป็นภาษาที่เป็นภาษาของพวกเราอยู่แล้ว มันก็จะทำให้พวกเราเข้าใจมากขึ้น แล้วเวลาไปสอบในโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะสามารถเอาไปแปลได้ มันก็จะทำได้ดีขึ้น ไปสอบที่หอวังกับเตรียมอุดมพัฒนารัชดาค่ะ เตรียมพัฒน์หนูสอบเป็นรอบ EP ค่ะ อังกฤษเต็ม 40 ได้ 28 วิทยาศาสตร์เต็ม 25 ได้ 23 คณิตศาสตร์เต็ม 25 เหมือนกันก็ได้ 19 ส่วนสัมภาษณ์ของภาษาอังกฤษเต็ม 10 ได้ 10 รวมทั้งหมดเต็ม 100 ได้ 80 หอวังหนูอยู่ในเขตหนูได้อันดับที่ 33 พอจบป .5 ก็น่าจะควรเริ่มอ่านหนังสือแล้ว เพราะว่าพอมาเริ่มอ่านตอนป .6 มันมีเวลาที่สั้นมาก คิดว่าเวลามันเยอะ แต่ว่าพอมาเริ่มอ่านจริงๆแล้วมันแบบแป๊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 บแล้วก็สอบเลย เริ่มอ่านจะดีกว่า คณิตศาสตร์ของครูน้ำดีมากๆ เพราะว่ามีทริคในการทำข้อสอบ แล้วก็สอนได้ละเอียดค่ะ ส่วนครูวันก็คล้ายๆกันค่ะ สอนได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็รายละเอียดก็คือเยอะมาก